สวัสดีค่ะ ในส่วนของหัวข้อนี้เราจะเรียนเรื่องการสนทนาเกี่ยวกับการคืนสินค้า หรือการ returning items ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่เราค่อนข้างจะเจอในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการซื้อสินค้าผ่านร้านค้าหรือออนไลน์ เมื่อเราซื้อสินค้าแล้วพบว่าไม่ตรงกับความคาดหวัง หรือมีปัญหาบางประการ เช่น ขนาดไม่พอดี สินค้ามีตำหนิ หรือไม่ได้ใช้ตามที่คิดไว้ การรู้วิธีพูดและแสดงออกในสถานการณ์เหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญมาก ในหัวข้อนี้เราจะฝึกฝนการพูดในสถานการณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับการคืนสินค้า เช่น การขอเงินคืน การขอแลกเปลี่ยนสินค้า หรือการอธิบายปัญหากับพนักงานขาย เพื่อให้เราสามารถจัดการกับสถานการณ์เหล่านี้ได้อย่างมั่นใจ ตัวอย่างเช่น ถ้าเสื้อผ้าที่ซื้อมาไม่พอดีกับตัวเรา เราจะพูดอย่างไรให้ถูกต้อง เราจะขอเงินคืนหรือขอแลกเปลี่ยนอย่างไรดี วันนี้เราจะได้ฝึกการพูดในบทสนทนาเหล่านี้ และเรียนรู้วิธีการใช้คำศัพท์และประโยคที่เหมาะสม ในการคืนสินค้า เพื่อช่วยให้การติดต่อสื่อสารระหว่างลูกค้าและผู้ขายเป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพค่ะ นักศึกษาฟังบทสนทนาระหว่างนีน่าซึ่งเป็นลูกค้าและ Shop Assistant หรือพนักงานขายเกี่ยวกับการคืนสินค้าจำนวน 2 ครั้ง และหลังจากนั้นเราจะมาเรียนรู้ความหมายของประโยคในบทสนทนากันค่ะ
Hi, I'd like to return this jacket I bought last week. It doesn't fit well.
Of course. Do you have your receipt with you?
Yes, here it is.
Thank you. Can I ask why it doesn't fit? Maybe we can find you a different size or style.
It's a bit too tight in the shoulders. I was hoping it would fit better.
I understand. We can process a return for you. Would you like to exchange it for a different size, or would you prefer a refund?
I'd like to get a refund, please.
Alright, I'll process your refund right away. It will be credited back to your original payment method. You should see the refund in your account in a few days.
Thank you for your help. I really appreciate it.
You're welcome. If you need anything else, feel free to ask. Have a great day.
หลังจากนักศึกษาฟังบทสนทนาเกี่ยวกับการคืนสินค้าระหว่างนีน่าซึ่งเป็นลูกค้าและ Shop Assistant หรือพนักงานขายแล้ว นักศึกษาลองประเมินความเข้าใจของตนเองค่ะ ว่าเข้าใจมากน้อยแค่ไหน ถ้าคะแนนความเข้าใจเต็ม 10 คะแนนจะให้คะแนนตัวเองกี่คะแนนคะ แต่ถ้าหากใครไม่เข้าใจ อาจารย์จะอธิบายความหมายของประโยคในบทสนทนาให้ค่ะ บทสนทนาเริ่มต้นด้วยนีน่าซึ่งเป็นลูกค้าและพูดว่า Hi, I like to return this jacket I bought last week. It doesn't fit well. ความหมายคือ สวัสดีค่ะ ฉันต้องการคืนเสื้อแจ็คเก็ตที่ฉันซื้อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ มันใส่ไม่พอดี นักศึกษาสังเกตคำว่า I like to มาจากคำว่า I would like to แปลว่าฉันต้องการ ซึ่งเป็นการแสดงความต้องการที่สุภาพมากกว่าการใช้คำว่า I want to ค่ะ และตามด้วยประโยคพูดของพนักงานขายคือ Of course. Do you have the receipt with you? ได้ค่ะ คุณมีใบเสร็จที่ได้มาจากการซื้อไหมคะ การมีใบเสร็จหรือ receipt ตอนคืนสินค้าถือเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะใบเสร็จเป็นหลักฐานที่แสดงว่าเราได้ทำการซื้อสินค้าจริงจากร้านนั้นๆ และเป็นเอกสารที่ช่วยให้การคืนสินค้าเป็นไปอย่างราบรื่น ต่อไปเป็นประโยคพูดของนีน่าคือ Yes, here it is. ใช่ค่ะ นี่ค่ะ คำว่า here it is เป็นวลีที่ใช้ในการยื่นสิ่งของบางอย่างให้กับคนอื่น ในสิ่งที่เขาต้องการ ในที่นี้นีน่ากำลังยื่นใบเสร็จที่พนักงานขายต้องการ พร้อมพูดว่า here it is ต่อไปเป็นประโยคพูดของพนักงานขายคือ Thank you. Can I ask why it doesn't fit? Maybe we can find a different size or style. ขอบคุณค่ะ ขอถามได้ไหมคะว่าทำไมถึงใส่เสื้อแจ็คเก็ตไม่พอดี เราจะหาขนาดหรือสไตล์เสื้อแจ็คเก็ตอื่นให้ค่ะ การใช้ Can I ask why ถือเป็นการใช้ภาษาที่สุภาพและอ่อนโยนในภาษาอังกฤษ เนื่องจากการใช้ can I แทนที่จะเป็นการถามตรงๆว่า why does it not fit ทำให้เสียงพูดนุ่มนวลและไม่กดดันผู้ฟัง ซึ่งเป็นวิธีที่สุภาพมากขึ้น และการเริ่มต้นด้วย can I ทำให้ดูเหมือนเป็นคำขออนุญาตหรือขอคำตอบอย่างสุภาพ แทนที่จะเป็นการบังคับหรือถามตรงๆต่อไปเป็นประโยคพูดของนีน่าคือ It's a bit tight in the shoulders. I was hoping it would fit better. มันค่อนข้างจะคับที่บ่า ฉันคิดว่ามันน่าจะใส่พอดีมากกว่านี้ค่ะ การพูดบอกว่าเสื้อผ้าไม่พอดีในภาษาอังกฤษสามารถพูดได้หลายวิธีคือ It's too loose มันหลวมเกินไป It doesn't fit properly. It's too big. มันไม่พอดี มันใหญ่เกินไป It's too long มันยาวเกินไป ต่อไปเป็นประโยคพูดของพนักงานขายคือ I understand. We can process a return for you. Would you like to exchange it for a different size or would you prefer a refund? เข้าใจค่ะ เราสามารถดำเนินการคืนสินค้าให้คุณได้ค่ะ คุณต้องการแลกเปลี่ยนเป็นขนาดอื่น หรือคุณต้องการขอเงินคืนคะ นักศึกษาสังเกตคำว่า would you like to นะคะ เป็นการใช้ภาษาที่สุภาพและเหมาะสมในหลายสถานการณ์ เช่น การขอร้อง การชวน หรือการเสนอสิ่งต่างๆ ใช้เพื่อทำให้เสียงดูพูดดูนุ่มนวล มีมารยาท โดยไม่ใช้คำถามที่ตรงไปตรงมาเกินไป ทั้งนี้เป็นวิธีการสื่อสารที่สร้างบรรยากาศที่ดี และให้เกียรติกับผู้ฟังค่ะ ต่อไปเป็นประโยคพูดของนีน่าค่ะ คือ I like to get a refund, please. ฉันขอเงินคืนค่ะ นอกจากนี้นักศึกษาสามารถใช้ประโยค Could I please get a refund หรือ Would it be possible to get a refund, please เพื่อขอเงินคืนจากร้านค้าค่ะ ต่อไปเป็นบทพูดของพนักงานขายคือ Alright, I process your refund right away. It will be credited back to your original payment method. You should see the refund in your account in a few days. โอเคค่ะ ฉันจะดำเนินการคืนเงินให้คุณทันที เงินจะถูกโอนกลับไปยังวิธีการชำระเงินที่คุณใช้ในตอนแรกค่ะ จะเห็นการคืนเงินในบัญชีของคุณภายในไม่กี่วัน ซึ่งการคืนเงินให้กับลูกค้าหรือ refund มีหลายรูปแบบที่สามารถทำได้ เช่น การคืนเงินสดหรือ cash refund การคืนเงินผ่านบัตรเครดิตหรือ credit card refund การคืนเงินผ่านการโอนเงินหรือ bank transfer refund การคืนเงินเป็นคูปองหรือ voucher refund ต่อไปเป็นประโยคพูดของนีน่าคือ Thank you for your help. I really appreciate it. ขอบคุณมากค่ะสำหรับความช่วยเหลือ ฉันขอขอบคุณจริงๆค่ะ I really appreciate it คือการขอบคุณในระดับที่ลึกซึ้งและจริงใจ ซึ่งสามารถใช้เพื่อแสดงความขอบคุณที่ไม่ใช่แค่การขอบคุณทั่วไป แต่เป็นการยอมรับและซาบซึ้งในความช่วยเหลือที่ได้รับ และสุดท้ายเป็นประโยคพูดของพนักงานขายคือ You're welcome. If you need anything else, feel free to ask. Have a great day. ยินดีค่ะ ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติม สามารถบอกได้เลยนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณนะคะ ประโยคดังกล่าวเป็นประโยคที่ใช้ตอบกลับหลังจากที่คนอื่นขอบคุณ ซึ่งนอกจากจะตอบกลับด้วยคำขอบคุณแล้ว ยังเปิดโอกาสให้ลูกค้ารู้สึกสบายใจที่จะขอความช่วยเหลือเพิ่มเติม และยังให้คำอวยพรและทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเป็นมิตรค่ะ ในหัวข้อนี้นักศึกษาได้เรียนรู้วิธีการสื่อสารในการคืนสินค้า ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญในชีวิตประจำวัน โดยเน้นการใช้ภาษาที่สุภาพและเหมาะสมสำหรับการขอคืนสินค้าหรือขอเงินคืน หากนักศึกษาหมั่นฝึกฝนบทสนทนานี้อย่างเป็นประจำ นักศึกษาจะสามารถจัดการกับสถานการณ์การคืนสินค้าได้ดีขึ้น แต่ยังช่วยฝึกทักษะการสื่อสาร และการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ